ขั้นตอนการสตาร์ทนะครับ เปิดวาล์วน้ำมันครับ เบียดไม้สุดเลย แล้วก็ปั๊มลมครับ ไม่ติดครับปิด แล้วสตาร์ทไล่ พอดังนี้ก็เปิดใหม่ครับ
นี่ครับเป็นวิธีการดับเครื่องนะครับ ครับผมก็ใช้สำหรับกำจัดยุงและแมลง ทางด้านตามราชการแล้วก็เอกชนนะครับ เครื่องพ่นหมอกควัน SUPERFOG BW-25 บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัด ขอบคุณครับ